ครับยินดีต้อนรับสู่ Dark World นะครับวันนี้ก็จะมาอยู่เกม Gurren Lagann นะ เป็นเกมแนวไอ้นี่นะครับคล้ายๆเขาเรียกอะไร Turn Based จัดทีมอะไรประมาณนี้จะเรียกว่าเป็น Idle อันนี้ก็ได้ idleRPG ได้นะครับ ซึ่งเกมนี้น่าจะมีคนรีวิวไปเยอะแล้วแหละ อันนี้ผมมารีวิวทีหลังนะครับ ก็ถ้าพร้อมแล้วไปดูเลยดีกว่านะ ฝากกดไลค์เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ เซิร์ฟเวอร์ตอนนี้มันมีอยู่แค่ทั้งหมด 12 เซิร์ฟมั้ง นะ ซึ่งเซิร์ฟแรกก็เหมือนจะเต็มไปละ เยอะด้วย ซึ่งผมเล่นเซิร์ฟที่1นะครับ ใครจะเล่นตามก็สามารถเล่นได้นะ เซิร์ฟ1หาง่ายอยู่นะ เดี๋ยวถ้าพร้อมแล้วไปดูเลย ส่วนหน้าตาตัวเกมเดี๋ยวผมจะขึ้นให้นะครับ โอเค หน้าตาประมาณนี้ ส่วนลิงก์โหลดเกมเดี๋ยวผมจะทิ้งไว้ใต้ description นะครับ โอเค ไปดูเลยว่ามีอะไรนะครับ ในหน้าแรกนี่ก็คือด้านมุมซ้ายนะครับ ก็ถ้ากดไปก็จะเป็นรูปโปรไฟล์นะ อันนี้คือตัวละครที่เราแบบเลือกมานะ มันจะมีตอนสุ่มอ่ะ อันนี้ผมเล่นมาหลายวันแล้วแหละ ก็จะได้ตัวเก่งๆก็มีเยอะอยู่นะ เดี๋ยวเอาตัวแบบอ่อนๆออกก่อนนะ โอเค ปกติมันแบบจะ รีแล้วก็ใส่เองนะ แบบรีทั้งหมดแล้วใส่เองอ่ะ อันนี้ต้องมาใส่ใหม่นะ โอเค ตัวที่6ผมไม่มีนะ อันนี้จะเป็นรูปโปรไฟล์นะครับ ซึ่งสามารถเปลี่ยนได้นะ ว่าจะเอาตัวไหนขึ้นก่อน ตัวไหนน่ารักก็สามารถนำมาใส่ได้นะครับ อันนี้เอาตัวเอกกัน อันนี้น่าจะเป็นพระเอกนะครับ ส่วนอนิเมะผมไม่เคยดูนะ ชื่อตัวละครนี้ผมไม่รู้เรื่องเลยนะ แต่ว่าเกมนี้เป็นมีภาษาไทยนะครับ ก็จะมีโหมดในเรื่องให้ดูนะ แล้วก็ให้เล่นด้วย ก็มีประมาณนี้แหละ พวกกรอบ พวกข้อความอะไรพวกนี้ ส่วนตรงนี้ก็จะเป็นชื่อนะ สามารถมาแก้ไขชื่อได้ แต่ก็เสียเพชร แต่ว่าตอนแรกมันก็จะให้ตั้งฟรีนะครับ ถ้าใครแบบอยากเปลี่ยนหรือไม่ชอบก็สามารถมาเปลี่ยนได้ อันนี้ก็จะเป็น ID ของเรานะ สามารถเอาไปหาเพื่อนได้นะครับ ก็จะมีประมาณนี้ในหน้านี้ ถ้ามาดูตรงนี้อีกหน่อยหนึ่งก็เป็นเหมือน เขาเรียกว่าอะไร แนวจีบนะครับ ก็ถ้าสมมติเราส่งมิตรภาพเนี่ย เราจะได้รับของนะครับ ถ้าเราส่งไป ถ้าเบลมันอัพ ก็จะได้รับของ อันนี้น่าจะเป็นนางเอกนะในเรื่อง นี่เราต้องมอบของขวัญอย่างเงี้ย ซึ่งของขวัญผมไม่มีนะครับ skin ก็มีหลาย skin อยู่นะ แต่ไม่สามารถหันได้นะ หันซ้ายหันขวาหันไม่ได้ น่าจะตัวเอกแหละ โอเค มาดูตรงนี้กันนะ ไล่จากด้านนี้ไปด้านนี้นะ เดี๋ยวผมจะไล่อย่างนี้นะครับ เพราะว่ามันเยอะมากครับ ในหน้าเมนูเนี่ย อันนี้ก็คือการเติมแพ็คครั้งแรกนะครับ ใครมีเงินก็เติมได้ อันนี้เช็คชื่อนะ เป็นเช็คชื่อรายวันนะ สามารถมากดได้นะครับ หรือว่าจะยอมจ่าย200เพื่อให้ได้ของ เพื่อแบบเรารีบอัพตัวละครเนี่ย อันนี้ก็จะเป็นวงล้อนะครับ อันนี้ถ้ากดไปก็จะดูโฆษณานะ มันก็จะสุ่มวงล้อเนี่ย ผมได้ 1,000 เพชรมา2รอบละ เก็บอันนี้ก็จะเป็นรางวัล login นะครับ ในแต่ละวันก็จะได้วันละ10อันนะ ซึ่งอันเนี้ยก็ถ้าเรียกง่ายคือเหมือนตัวอัญเชิญอ่ะ ก็ login 10วันก็ได้ 1,000 เอ้ย 100พอดี ก็ถือว่าดีนะครับ ลองดูอันนี้กัน อันนี้ก็เหมือนเป็น quest ประจำวันแล้ววันนี้ แล้วก็มากดรับของได้นะ ในแต่ละวัน quest ก็จะไม่เหมือนกันนะ อันนี้ซึ่งผมทำถึงวันที่8ละ ซึ่งทำเสร็จมันก็จะได้ของข้างบนนี้นะ อันนี้ก็จะได้ตัวละครนี้มานะ ผมได้แล้วล่ะ นี่ก็คือตัวนี้แหละ โอเคมาดูตัวนี้กัน อันนี้ก็เหมือนแบบ quest เหมือนกันนะ ออกมาแบบพวก สุ่มตัวละครแล้วมันก็จะมาบวกในนี้มั้ง เนี่ย ถ้าสะสมกันเมงนะ อันนี้จะไม่เรียกหุ่นยนต์ว่าหุ่นยนต์นะ แต่เรียกว่ากันเมงมั้ง ถ้าข้อมูลผิดประการใดก็ขออภัยมาด้วยนะครับ โอเค อันนี้มาดูนี้กัน ทรัพยากร เลือกรางวัลชิ้นใหญ่อะเลือกรางวัลเลยเหรอ เอาอะไรดีล่ะ อันนี้นะ 3รางวัล โอเค แล้วก็เหมือนจะสุ่มแล้วเนี่ย อ๋อเนี่ย ขุดเจาะ สำรวจเลย ก็เหมือนกิจกรรมนะ อันนี้เพิ่งเห็นเหมือนกันนะครับ อ๋อ ถ้าได้ชิ้นส่วนอันนี้ก็เอามาแลกไอ้ตัว5ดาวได้อยู่นะ ซึ่งตัวละครในเกมนี้มัน drop ง่ายอยู่นะ เรียกว่าอะไรอะ ซึ่งมันโอกาส drop มันสูงมากครับ ซึ่งได้ตัวถือทองง่ายอยู่นะเกมนี้ เกมดูนี้กัน นี่คืออันใหม่ ไม่รู้คืออะไรเหมือนกันนะครับ อัญเชิญเนาะ อ๋อ อันนี้คือ map ของกันเมงมั้ง ก็คือในเนื้อเรื่องก็จะเป็นเกาะตามนี้แหละ เดี๋ยวเราต้องไปตามนี้นะมั้ง เข้าสู่การท้าทาย เดี๋ยวผมเล่นให้ดูก่อนนะ มันเป็นยังไงนะครับ ซึ่งตัวเกมก็จะเป็นแบบเกม turn-based อะไรประมาณนี้นะ อันนี้ตัวละครก็สามารถเอาเลือกไปวางได้นะครับ อันนี้ก็จะเป็นเหมือนเขาให้เรามานะ สามารถจัดทีมได้ทีมละ5นะครับ เอาใส่ได้แค่5ตัวนะ อันนี้ผมปรับเป็นคูณ1ให้ดูนะครับ นี่ ซึ่งถ้าคูณ4ต้องเล่นไปอีกหน่อยนึงนะ อันนี้ผมไม่ดูนะ ตรงนี้แค่คล้ายๆของในดาบพิฆาตอสูรนะครับ ถ้าเป็นเผ่าเดียวกันก็จะเพิ่ม stack ต่างๆนะ อันนี้ก็คือค่าพลังรวมของทีมนะครับ จะมี 30,000 ส่วนอันนี้มาดูตรง buff นะครับ buff นี่ก็คือเหมือนว่าที่สถานะอะไรก็สามารถมาดูได้ อันนี้เป็นแอนิเมชันตอนใช้ ulti นะ นี่อลังการโคตร นี่ค่าสถานะต่างๆนะว่าเราติดสถานะอะไรก็มาดูตรงนี้ได้ ส่วนนี้ก็มาดูนะครับว่า turn ต่อไปเป็นตัวอะไรนะ ดูดิแอนิเมชันอย่างเท่ อันนี้มันจะเป็นอีเวนต์แล้วก็เป็น ทีมของเขาเรียกว่าอะไร ผู้ร้ายนะ มันจะเป็นผู้ร้ายเลย ดูดิ เหมือนอุลตร้าแมนเลย ก็จะเป็นอย่างนี้ครับ จัดทีม turn-based แล้ววันนี้ แนวหุ่นยนต์นะครับ ใครชอบก็สามารถไปโหลดได้ ใครชอบก็สามารถไปโหลดเล่นกันได้นะ เอฟเฟกต์อลังการนะ เฮ้ย มันเพิ่มเกราะด้วย เพิ่มเลือด แต่ผมเพิ่มเป็นคูณ4แล้วนะ แต่ว่ามันจะกระตุกหน่อยนะ ภาพมันจะดูกระตุกกระตุกนะ ดูเลือดฝั่งนั้นไม่ลดเลยอะ โอ้ตีกันเป็นแสนเลย โอ้ อลังการจัด เกมนี้ก็ใช้ความจำเยอะอยู่นะครับ ซึ่งใครพื้นที่น้อยก็ ต้องลองคิดดูแล้วกันว่าจะลองเล่นดูไหม เนี่ยชนะ เอ้ย มันฟื้นขึ้นมา อะไรวะ เรียบร้อยครับ อันนี้ก็เป็นทีมที่มันให้เราเลือกเองนะ แบบว่าเราจะใส่ตัวอะไรเข้าไป เพราะมันเป็นอีเวนต์ด้วยนะ อ่ะ ชนะตาหนึ่งละ มันก็เหมือนมีวอลพาร์ด้วยมั้ง ก็ประมาณนี้ครับ ไม่เป็นอีเวนต์ละ โอเค ไปดูส่วนต่อไปกัน ดูนี่ครับ แพ็คมือใหม่นะ แพ็คมือใหม่นะครับ ก็สามารถมาเติมดูได้นะ แต่ราคาก็สูงจัดอยู่นะ อันนี้เป็นของแบบทั่วไปนะ ของฟรีแหละ แล้วก็สายฟรีก็มารับตรงนี้ได้ นี่ของละสัปดาห์นะครับ ซึ่งก็รับไปแล้วแหละ รอสัปดาห์หน้าดีนะ เดี๋ยวมาดูอันใหม่กัน อันนี้ก็เป็นแพ็คนะ เหมือนเดิม อันนี้ก็เป็นวอลพาร์ทนะครับ คล้ายๆใน RV นะครับ ทำภารกิจแล้วก็จะปลดล็อกเลเวลของผลงานนะครับ นี่ ซึ่งผมยังไม่ถึงไหนเลย โอเค มาดูนี่กัน อันนี้ก็จะเป็นภารกิจด่านนะ ถ้าเราผ่านด่านตามที่ quest มันบอกเราก็จะได้เพชรมานะครับ ซึ่งด่านหลังๆประมาณ 4-20 อันนี้ก็เริ่มยากขึ้นมานะ แต่ของที่อัปเกรดมันก็มีให้เรื่อยๆนะ อันนี้ก็ผ่านด่านก็จะได้รางวัลเหมือนกันนะ อันนี้ขอไม่อธิบายอะไรมากแล้วกันนะ มันคลิปจะยาวแล้วแหละ อันนี้ก็เป็นของรางวัลล็อกอิน ประจำวันมั้ง ซึ่งมารับกันได้นะ อันนี้ก็เป็นการเพิ่มเพื่อนนะครับ ซึ่งสามารถมอบดอกไม้ได้ แล้วก็ยืนยันเพื่อน เพิ่มเพื่อนก็มาเพิ่มตรงนี้ได้นะครับ สามารถใส่ ID ผู้เล่นไปได้ อันนี้ก็เป็นจดหมายนะครับ ซึ่งเรากดรับมันก็จะมีจดหมายเข้ามานี้ หน้าตาจดหมายก็แปลกๆหน่อยนะ จะไม่เหมือนเกมอื่นเท่าไหร่ ครับอันนี้ลำดับแรงนะ ก็เป็นแรงในเซิร์ฟนะ ว่าเราอยู่แรงอันดับที่เท่าไหร่ ผมก็อยู่อันดับที่600นะ ซึ่งคนเก่งก็เก่งเกิน ตั้งค่านะครับ ตั้งค่าเกมก็จะมีพวกนี้แหละ ทุกอย่างเป็นภาษาไทยหมด อันนี้ผมเลือกเป็น SD เพราะว่ามันชัดกว่า HD นะ ไม่รู้เป็นเพราะอะไรเหมือนกัน พอปรับแล้วลองไปดูอีกทีนึงมันก็แบบเหมือนช่วงแรกก่อนที่มันอัปเดตอ่ะ มันก็ SD มันชัดกว่า HD นะ แต่ตอนนี้ผมว่าน่าจะ SD น่าจะชัดกว่า frame rate ก็ปรับได้ frame rate สูงนะ แต่ไม่รู้ว่า frame rate ที่มันปรับนี่ 60 หรือเปล่านะ ส่วนอันนี้ก็ปรับขนาดหน้าจอนะ ดูตรงนี้แล้วกัน มันจะปรับซ้ายขวาแบบไม่เท่ากันนะ ใครอยากให้มันแบบไม่อยากชิดจอมากก็ลองปรับดูกันได้นะครับ อันนี้ก็สามารถมาปิดแอนิเมชัน skill ได้นะ ทั่วไปก็มีการ login แล้วก็สลับบัญชีนะ โอเค อันนี้ก็เป็นอันนี้นะ เงินที่จะได้จากด่านนะ อันนี้ก็เพชรนะครับ อันนี้การผจญภัยนะครับ นี่จะเป็นหมู่เกาะอย่างเงี้ยแหละ ซึ่งมันกว้างมาก ยังเล่นไม่ถึงไหนเลยนะเนี่ย เหมือนว่าข้างหลังจะมีอีกนะ แต่มันจะไปไม่ไหวนะครับ เพราะว่าด่านแต่ละด่านมันยากนะครับ ซึ่งในอันนี้มันก็จะมีพวกดันต่างๆนะครับ อันนี้เป็นดันที่แบบมาเขาเรียกว่าอะไร มาเก็บของได้ ซึ่งก็ถ้าลงอันนี้แล้วสามารถกวาดล้างได้นะครับ แต่ว่าถ้าใครแบบทีมเทพแล้วก็มาอันนี้ต่อได้เลย ไปผจญภัยกัน ก็จะเดินเก็บของอย่างเงี้ยแหละ แบบเดินเปิดแมปแล้วก็เก็บของนะ แล้วก็สู้กับมอนแบบออกรบนี่ อันนี้เป็นทีมของผมนะ แต่ผมจัดทีมก็ง่ายๆเลย ถ้าสมมติเราเลือกตัวไหนที่อัปเกรดไปแล้วก็กดตรงนี้นะ มันก็จะจัดทีมให้อัตโนมัตินะ เราไม่ต้องไปดูได้ว่าเราเลือกตัวไหนไว้แล้ว นี่ก็คือจัดทีมแบบเทพของเราไว้แล้วนะ ส่วนค่าพลังของผมก็มีเนี่ย ประมาณ 160,000 นะ ของทีมฝั่งนั้นก็ 79,000 นะครับ แล้วก็โจมตีเลย ทีมผมโคตรโหด อันนี้ตัวนี้ผมเพิ่งได้มานะ เป็นเหมือนฐานเอาไว้ปล่อยหุ่นยนต์นะมัน น่าจะเป็นตัวร้ายนะครับ ดูจากทรงหน้าตาแล้วเมื่อกี้ นี่ก็มาเลือกทักษะได้นะ อันนี้ก็เดินไปเรื่อยๆ มันก็จะมีพวกมอนอยู่ต่างๆนะครับ เราก็มาเดินเคลียร์นะ ถ้าสมมติผ่านแล้วมันก็จะมีขึ้นให้กวาดล้างเงี้ยในวันต่อไปนะครับ แต่ว่าถ้าเราจะเคลียร์ไปเรื่อยๆก็เคลียร์ไปนะ เพราะว่าอันสุดท้ายนี้ก็ของที่ได้มันก็ดีขึ้นนะครับ โอเค มันไปดูอย่างอื่นกันดีกว่านะ อันต่อไปก็ arena นะครับ arena นี้ก็เหมือนจะสู้ไปเรื่อยๆนะ เหมือนว่าใครเราไปดูค่าพลังนะ ว่าค่าพลังของใครน้อยกว่าเราก็ไปสู้กับคนนั้นนะ อย่าไปสู้กับพลังสูงนะ เพราะมันเก่งนะครับ ก็จะมีของรางวัลนะ พวกเนี้ย รางวัลรายวันกับรางวัลฤดูกาลนะ ซึ่งฤดูกาลอันนี้ผมไม่รู้ว่ามันจะรีประมาณวันไหนนะ อันนี้อันดับนะครับ อันนี้ก็เป็นทัพนะที่กดไปเมื่อกี้ก็มาจัดทัพได้นะอย่าลืมนะครับเป็นทัพเอาไว้ตั้งป้องกันนะถ้าเราไปโจมตีฝั่งนั้นแล้วเราไม่ได้มาจัดตรงนี้ ไม่มีค่านะครับแรงเราจะลดนะครับอย่าลืมนะมาจัดทัพตรงนี้ด้วย นี่ประวัตินะครับ นี่ก็จะมีคนมาสู้กับเราแล้วเราไปสู้เขาอะไรวะเนี้ย มาดูต่อไปกัน อันนี้มาดูนี่กันนะเมืองจำลองอันนี้ก็จะเป็นเหมือนหอคอยนะแล้วก็ลงไปเรื่อยๆแหละมันก็มอนก็เก่งขึ้นนะ นี่ก็ข้อมูลด่านนะครับก็จะเจอกับมอนเพศอะไรอะไรแบบนี้ อันดับของผมอันดับที่500กว่าแล้วนะเพราะว่าอยู่ชั้นที่60แต่อันดับหนึ่งของเซิร์ฟก็154นะ ก็ลองมาเล่นดูกันได้นะ แคปมานี้มาดูกัน สร้างเมืองนะ อันนี้ก็คล้ายๆแบบทอยเต่าแล้วมันก็จะเดินตามแผนที่แหละมันก็ไปตกรับของอะไรเนี้ย ไม่ยากเท่าไหร่นะ แล้วก็มาซื้อได้นะมันจะมีของ drop ตามด่านเนี่ย เก็บเรียบเลย ถ้าสมมติเราได้แล้วก็จะมีนี่ความสำเร็จเราก็มากดรับได้นะ อันนี้ก็เป็นลูกเต๋าที่สามารถเลือกได้ว่าจะเอาหน้าไหนนะ ใครอยากตกตรงไหนก็เลือกได้แต่ตรงนี้มันจะได้ตอนที่มันจะ drop นะครับ แล้วแต่ว่ามัน drop ตอนไหนนะอันนี้ผมไม่แน่ใจเหมือนกัน ซื้อไป แผนที่สมบัติอันนี้ไม่รู้ว่าคืออะไรเหมือนกันนะ ให้เลือกเหรอ เลือกอะไรก็ได้เหรอ เลือกนี้แล้วกัน เก็บครบ5อันแล้วสามารถมาเลือกได้นะชิ้นส่วนแผนที่ก็คือเราเดินครบอันเนี้ย ประมาณเก็บครบ5รอบก็จะได้แผนที่เนี่ยแล้วก็ไปเลือก ที่ผมเลือกเมื่อกี้ได้นะ อันนี้ก็ร้านค้านะ ก็สามารถเอาเงินมาแลกตัวละครได้นะ มันจะมีหลายร้านค้าอยู่นะเนี่ย ก็จะแต่ละอย่างก็ใช้ไม่เหมือนกันนะไอ้รางวัลเนี่ย หินบางอย่างก็ได้คนละอย่างกันนะ อันนี้เศษชิ้นส่วนก็ได้พวกตัวละคร ซ้ำๆมามั้ง ก็ลองมาดูได้นะครับ ไม่ยากนะเกมนี้ถือว่าเล่นง่ายเลย อันนี้ก็เป็นร้านค้านะเราก็มาดูได้นะจะซื้ออะไรนี่อันนี้สำคัญอยู่ซื้อไปครับ เต่อไปอะไรดีอะ เนี่ย อันนี้ก็เหมือนแบบ ไปตีตามด่านไปเรื่อยมั้งแบบเดินเป็นเส้นมานะมันจะมีประมาณ3เส้นอะเราก็เลือกมาจากเส้นหนึ่งแต่ด่านต่อไปผมไปต่อไม่ได้ไม่รู้เพราะอะไรเหมือนกัน โอเคครับมาดูต่อไปครับออกรบนะ ช่วงแรกที่มันสอนก็ให้กดตัวนี้ไปเลย วันนี้ก็จะไปด่านล่าสุด ที่เราต้องไปนะ อ่ะอันนี้ทีมผมโอเคแล้วแหละแต่อันนี้ก็ทีมฝั่งนั้นนะค่าพลังก็140,000ก็สู้เลย ซึ่งภาพมันก็สวยนะใครที่ชอบแนวหุ่นยนต์อะไรก็ โหลดดูกันได้ นะครับใครชอบคลิปนี้ก็กดไลค์ผมด้วยนะเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะครับ แล้วถ้ามีอะไรผิดพลาดหรือว่าอยากให้ผมแก้ไขก็สามารถคอมเมนต์ไว้ได้นะ ผมก็จะมาปรับใช้ต่อนะครับ ซึ่งคลิปตอนนี้ก็ไม่ค่อยมีอะไรจะลงเหมือนกันนะเกมใหม่ๆก็ออกเยอะนะครับแต่ส่วนมากเป็นโค้ดเบต้าเกือบจะหมดเลย อันนี้น่าจะเปิดเป็นตัวจริงแล้วแหละเกมเนี้ย ไงสุดยอดปะนะชนะด้วยแหละ อ่ะถ้าเราจะไปต่อกดไปนะ แต่ถ้าเราไม่ไปก็กดกลับมากดตรงไหนก็ได้เมื่อกี้แต่ตรงไหนแล้วมันก็จะออกมานะ อ่ะส่วนอันนี้เป็นเรื่องราวนะเป็น story นะครับ ก็ถ้าสมมติเราเก็บ story หนึ่งอันนี้หนึ่งชนะแล้วก็ มันก็จะไปสู้มั้ง เขาเรียกว่าอะไรมันจะได้เนี่ยด่านตามนี้มาแล้วก็กดเข้าไปสู้ได้นะ แต่มอนก็ไม่ได้เก่งมากหรอก ว่าเราหุ่นแล้วทีมเรา จะมาดูตรงนี้กันกันเมง ก็คือตัวละครของเรานะครับ นี่ไงล่ะจะเป็นแอนิเมชันที่แบบ HD นะ ตัวเล็กๆน่ารักมุ้งมิ้งฟุ้งฟิงกระดิ่งแมว สามารถหันได้ อัปเกรดตรงนี้นะ ซึ่งอัปเกรดมันก็จะเป็นขั้นไปเรื่อยๆต่อไปจะใช้ของสีม่วงนะถ้าเป็นเวล10เวล20เนี่ย ก็มาให้อัพนะครับ เนี่ยอันนี้ก็ไปดูอะไรนะนี่ก็ใส่ทั้งหมดได้มันก็เลือกของมาใส่ให้เรานะแล้วก็กดตีบวกแต่ของสีทองเนี่ยมันก็ drop ยากอยู่นะ ซึ่งใช้ของอัปเกรดเยอะอยู่ แต่บางทีมันก็แจกมาตามอีเวนต์นะอย่าลืมไปหากดด้วย แบบเราพลาดไม่ได้รับนะเสียดายนะครับ อันนี้ก็จะเป็น ช่าง เรียกว่าอะไรคนขี่แล้ว เหมือนคนขี่นะ แต่คนขี่ของแต่ละตัวก็ไม่เหมือนกันนะ นี่ ถ้าสมมติเราได้ตัวซ้ำมาเราก็กดตรงเนี้ยอัปเกรดดาวแล้วก็มากดอัปเกรดได้นะมันก็จะอัพให้เลยนะ ก็คือตัวซ้ำมันแหละถ้ามีซ้ำมันก็ให้อัพเป็นดาวต่อไปนะ แต่ถ้าเป็นสีเงี้ยต้องเอาสีสองตัวมารวมกันเพื่อเป็นสีม่วง เนี่ยต้องเอาสีสองอันมารวมกันเพื่อเป็นสีทอง อันนี้ก็คือเหมือนสมุดภาพนะครับ ก็มากดรับตรงนี้ได้นะ อย่าลืมนะ ตัวนี้มันก็มีของแจกนะ ถ้าแบบเราอัปเกรดดาวแล้ว มันก็จะมีเพชรเหลือๆอยู่ในเนี้ย ก็ถ้าใครขาดเพชรขาดอะไรก็มากดแถวนี้ได้นะ อย่าลืมแล้วกันนะ เพราะว่าบางอย่างก็ สำคัญในการเล่นต่อไปเหมือนกัน เกมมาดูเนี่ยนะ นี่ก็เป็นแพ็ค ที่ให้ดูไปตอนแรก หมู่บ้าน อันนี้เราก็มามอบ อันนี้มารับก่อนนะ แล้วก็มาเขาเรียกว่าอะไร เอาส่งทีมไปหาของ ซึ่งต้องมาดูกันนะว่าตัวนี้ใช้อะไรมั่ง ก็จะเป็นประมาณ4ดาวขึ้น ก็เอาตัวนี้ไปแล้วกัน แล้วก็จะใช้ธาตุอะไรก็ไปดูนะ ใช้ธาตุน้ำมั้ง แล้วก็หาตัวธาตุน้ำตัวหนึ่ง ตัวธาตุน้ำตัวไหนนี่ นี่ แล้วเราก็ส่งไปนะครับ ซึ่งใช้ประมาณชั่วโมงหนึ่ง ก็แล้วแต่สิ่งของนะ เราก็ดูนะว่าใช้อะไรมั่ง มันจะมองยากนิดหน่อยนะ ไม่เป็นไร ใช้ธาตุไฟ โอเค อันนี้ใช้ธาตุ ใช้5ดาวขึ้น แล้วก็ใช้ไฟ แล้วเราก็รอนะ ก็จะได้ของตามนี้แหละ มาดูนะ เก็บของป่า อันนี้ก็ต้องเล่นผ่านด่านนะ แล้วก็มาเกี่ยวนะ เก็บเกี่ยว ได้2ครั้งต่อวันนะ เหมือนจะต้องเล่นผ่านด่านเพื่อปลดไอ้ดอกไม้ ตอนแรกมันมีแค่อันเดียวนะ ก็จะได้ของตามนี้แหละ อันนี้ชิ้นส่วนสีม่วงๆนี่ก็คืออัปเกรดไอ้ช่วงระหว่างเลเวล10เลเวล20เนี่ย มันจะเป็นช่วงนี้แหละ ใช้สีม่วงนะ ส่วนอันนี้ก็เป็นพวกเมืองนะ ที่เราให้เอาไปใส่ในนี้ ไม่รู้มันเพิ่มอะไรเหมือนกัน ก็ให้ทำแล้วก็ลองทำไปดูนะ ไม่ยากเท่าไหร่ อัปเกรดอันนี้ก็ต้องมีแต้มอันนี้เยอะๆนะ อย่างที่จะอัพต่อไป มันก็จะเพิ่มเหมือนเพิ่มการ drop ของหรือของเก็บประมาณนี้ หรือที่เก็บของนี่แหละ ไปดูนี่กัน อาวุธ อันนี้อาวุธต้องปลด นั่นไม่แน่ใจว่าด่านที่เท่าไหร่นะ แต่ก็จะปลดให้เราแบบเอาชิ้นส่วนมาเพื่อเอาไปใส่ตัวละครนะ quest อันนี้ก็จะมี quest รายวัน เรากดรับไป มี quest รายสัปดาห์แล้วก็ quest รายเดือนนะ เหตุการณ์อันนี้ก็จะเป็นเหตุการณ์สำคัญสำคัญที่เราทำนะ บางอย่างก็อัปเกรดพวกกันเมงของเราอ่ะ หรือหุ่นยนต์ของเราถึงเวล101ตัวแล้วนะ ก็ลองมาอ่านดูนะ ไม่ยากเท่าไหร่ ห้องวิจัยอันนี้ก็เหมือนในดาบพิฆาตอสูรนะ ก็ถ้าเราใส่ตัวละครหนึ่งเข้าไปก็จะเป็นเวลต่อไปเลยนะ ไม่ใช่เวลต่อไปก็ต้องเวลแบบจาก1ก็เพิ่มเป็น 80นะ 80 81เนี่ยแหละ ก็จะเต็มง่ายอยู่นะ คล้ายๆดาบพิฆาตอสูรละ อันนี้กองทัพก็คือกิลนะครับ กิลได้แล้วก็สามารถสร้างกิลได้ สร้างก็ใช้500เพชรนะ ร้านค้า ก็ที่เราดูไปเมื่อกี้ละ ของต่างๆนะ เป้ อันนี้สำคัญแล้วล่ะเป้ อันนี้ชิ้นส่วนตอนที่ผมบอกนะ เป็นชิ้นส่วนที่เราจะเก็บมานะ ก็ลองมาดูได้ในเป้นะ อันนี้ผมเลือกสีม่วงไปนะ ก็จะได้เอามาเปิดนะ นี่ชิ้นส่วน มันก็มีของที่เราแบบบางอย่างที่เราหาไม่ได้ก็อยู่ในนี้แหละ ก็ลองมาดูได้นะครับ อันนี้สีทองสำคัญอยู่นะ สามารถประสานได้นะ มันก็จะสุ่มตัวละครมานะ ที่เป็นสีทอง ก็ถือว่าดีอยู่นะ นี่เรากดรับไปนะ เดี๋ยวมาดูส่วนต่อไป อันนี้ก็ที่ข้ามไปเมื่อกี้เพราะว่าเราจะเก็บไปที่หลังยังไงล่ะ ก็คือการสุ่มเกลือๆนะครับ ก็ รายละเอียดก็มีประมาณนี้แหละ อัตราการ drop เยอะกว่าเกมอื่นๆเลยนะ เพราะว่า 5 ดาวมัน 4.5 เลยนะ ถ้าเกมที่ผมเล่นตอนเนี้ยมันแค่ 0.04 โอ้โห อันนี้คือ ดีกว่าเกมอื่นเลยนะ ข้อดี ก็จะมีหลายแพ็คให้อัพนะ ให้เลือกซื้อ อันนี้ก็สีทองที่เราเก็บมานะ ไอชิ้นส่วนหัวสว่าน มันจะใช้แยกกันนะครับ ใช้แยกกันเนี่ย มันแยกกันนะ อันนี้ก็คะแนนมิตรภาพนะครับ ก็ส่งให้เพื่อนอะดอกไม้นั่นนะ อันนี้ไม่เปิดนะ ต้องผ่านด่านขีด12 12-40นะ หรือให้ระดับความสัมพันธ์ของตัวผู้หญิงนะ ให้ถึงเวล10โอเคครับเราไปดูเลยนะ ว่ามีอะไรบ้าง มาไปสุ่มเลย ผมมีอยู่40ก็สี่ครั้งอะสุ่มอะ นี่ก็จะเป็นแอนิเมชันนะ ตอนที่แบบ จะสุ่มตัวละครนะ น่าจะเหมือนในอนิเมะนะครับ ซึ่งจะหาดูถูกลิขสิทธิ์ อันนี้ไม่รู้หาดูจากไหนนะ ซึ่งใครรู้ก็สามารถคอมเมนต์ไว้ได้ แต่ตรงนี้นะครับ ไม่มีสีทองอ่ะ โอ้โห โอเค มาโลแรกในคลิปก็เกลือให้เลย เดี๋ยวไปต่อไปต่อ แต่มันโอกาสได้อยู่นะแต่คลิปเลย นะ เนี่ย สีทองได้มาตัวหนึ่งนะ โอเค หมดแล้วเนาะ ไม่มีแล้วไง สีทอง มา ไม่มีเลย โอเค <laughs> ไม่ได้นะ สีทอง อ่ะ มาดูนี่กัน ไม่มีเลย โอเคครับ ได้มาตัวหนึ่ง ตัวซ้ำเนี่ย ซึ่งอันนี้มันสามารถสลับกันได้นะ ของแต่ละวันก็จะไม่เหมือนกันนะฮะ อันนี้ก็จะเป็นธาตุไฟนะ วันต่อไปจะเป็นธาตุต่อไปนะ ดินน้ำนะ ก็ประมาณนี้นะ ในการสุ่ม ก็เกลือไปเลยคลิปเนี่ย อ่ะ จากที่เราดูเมื่อกี้ที่เราอัปเกรดต่างๆมาก็เนี่ย ก็จะได้พวกของสีทองมานะ ใครตามหาอยู่ก็มารับกันได้ ถ้าจะมีจุดแดงๆก็กดมารับกันได้นะครับ ชิวๆนะ แกคลิปนี้ก็มีประมาณนี้แหละ ก็ใครชอบคลิปนี้ก็สามารถกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจผมด้วยนะครับ แล้วถ้าใครชอบและอยากให้เพื่อนเล่นก็กดแชร์นะครับ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปต่อไปครับ ฝากกด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ และอย่าลืมกดปุ่มกระดิ่งแจ้งเตือนไว้เพื่อไม่พลาดคลิปใหม่นะครับ สามารถคอมเมนต์พูดคุยได้นะ โอเค แล้วเจอกันใหม่ในคลิปต่อไปครับ บ๊ายบาย